เรามาดูวิธีการใช้งานเรียกคิวกันดีกว่านะครับ อันนี้คือเป็นหน้าเรียกคิวนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอจาก YouTube นะครับ เรามาแปะไว้เพื่อให้คนที่รอคิวนั่งดูนะครับ ดูไปเพลินๆนะครับ สามารถไปปรับได้ครับว่าจะเอาคลิปวิดีโอ YouTube อะไรมาวางนะครับ ก็ไปปรับที่หลังบ้านนะครับ หน้าเรียกคิว ขวามือเนี่ยก็จะมีเรียกคิวครับ คิวที่ถูกเรียกล่าสุดก็อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็กระพริบ แล้วก็จะมีเสียงเรียกคิวนะครับ คราวนี้ไปดูตัวหลังบ้านดีกว่าครับว่าหลังบ้านหน้าตาเป็นยังไง หลังบ้านหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับสมมติว่าผมจะรีเซ็ตคิวก่อนนะครับ กดรีเซ็ตคิว พอผมกดรีเซ็ตคิวปุ๊บเนี่ย ตัวหน้าบ้านคิวก็จะหายไปเห็นไหมครับต่อมาผมเรียกคิวที่หนึ่งที่ช่องสามนะครับ ก็กดคลิกไป หน้าบ้านก็จะเป็นคิวหนึ่งช่องสาม
เชิญคิวหมายเลขหนึ่งที่ช่องสาม
อ่าเห็นไหมครับ เราก็สามารถเรียกซ้ำได้ครับ อันนี้เป็นหลังบ้าน หลังบ้านก็เรียกซ้ำครับ
เชิญคิวหมายเลขหนึ่งที่ช่องสาม
ตัวระบบนะจะแยกหน้าตาออกจากกันครับ หน้าบ้านก็จะเป็นอีกเว็บ เป็นอีกหน้าหนึ่ง หลังบ้านที่แอดมินใช้ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็แยกออกจากกันนะครับ ก็สามารถดัดแปลงใช้ได้หลายแบบครับ หน้าบ้านจะเป็นคอมอีกเครื่องนึง หลังบ้านจะเป็นคอมอีกเครื่องนึง หรือหน้าบ้านกับหลังบ้านเนี่ยเป็นคอมเครื่องเดียวกัน แล้วก็แยกหน้าจอกันก็ได้นะครับ ใช้ได้สองแบบเลยสมมติผมเรียกคิวต่อไปนะครับ สมมติว่าช่องที่สี่นะครับ คิวที่สอง
เชิญคิวหมายเลขสองที่ช่องสี่
อ่า แบบนี้ครับ ส่วนเลขช่อง ช่องหนึ่งบ้างครับ คิวที่สาม
เชิญคิวหมายเลขสามที่ช่องหนึ่ง
โอเคครับ ตัวระบบก็ใช้งานแบบนี้ครับ ถ้าหน่วยงานโรงพยาบาลอยากจะใช้งานฟรีนะครับ ก็มาขอใช้ฟรีได้เลยครับ